สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมในช่องของพอเพียง Channel ซึ่งเป็นช่องที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือน เป็นการทำไว้กินไว้ใช้ไว้ขายเล็กๆน้อยๆเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ รวมทั้งยังสามารถใช้เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยครับ สำหรับประเด็นวันนี้นะครับก็คือตามที่ผมลงไว้ในเลยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำฝนนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ก็คือช่วงฤดูฝนหรือว่าจะเป็นปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ซึ่งฝนค่อนข้างที่จะตกถี่และตกทุกวันนะครับ อาจจะตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับ แต่ถ้าตกเบาก็มีปัญหา แต่ถ้ามันตกลงมาหนักนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบต่อบ่อที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เนื่องจากว่าบ่อที่เราเลี้ยงไว้มันเป็นบ่อระบบเปิดนะครับ ก็คือเลี้ยงไว้ที่โล่งนะครับ แม้จะมีสแลนดำคลุมเป็นหลังคา แต่ว่ามันต้องเป็นการกันใบไม้กันพวก นกพวกอะไรที่มากินมันไม่สามารถกันฝนได้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตในบ่อผมตอนนี้นะครับว่าสีน้ำนะครับ มันออกจากค่อนข้างสีแดงอาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ถ้ามาเห็นจริงๆมันจะเป็นสีแดงเลยจากน้ำที่เป็นสีธรรมชาตินะครับ สีแม่น้ำพอฝนตกลงมาที่ค่อนข้างจะหนัก นะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปอยู่ในบ่อเยอะแล้วก็ทำให้น้ำเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสีแดงนะครับ มันจะส่งผลกระทบต่อปลาเราแน่นอนครับ ฉะนั้นทางแก้ปัญหาทางเดียวครับก็คือเราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำโดยระบายน้ำออก สำหรับการเอาน้ำออกครับก็ให้เหลือประมาณคืบหรือคืบกว่าหรือประมาณ 10 เซน15 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นผมถึงบอกกับเพื่อนสมาชิกท่านว่าในการเลี้ยงนะครับ เราก็ต้องมีน้ำที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไม่จำกัดนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้ามาใหม่นะครับ ตัวน้ำนี่จะน้ำมาจากแม่น้ำนะครับ ธรรมชาติของปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากินพืชหรือปลากินเนื้อนะครับ เมื่อ เราเปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขานะครับ ดูสังเกตพฤติกรรมนะครับ เขาก็จะมารับน้ำใหม่นะครับ เนื่องจากว่าอุณหภูมิน้ำระหว่างอุณหภูมิน้ำในบ่อนะครับ กับอุณหภูมิน้ำที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับอุณหภูมิที่ปกติมานานพอมาเจออุณหภูมิใหม่นะครับ เขาก็จะมาเล่นน้ำนะครับ สังเกตดูพฤติกรรมนะครับ นี่ก็แสดงว่าปลาของเราเนี่ยคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับ ผมบอกเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยครับว่าตั้งแต่ผมอนุบาลเสร็จแล้วก็ลงบ่อชุดนี้นะครับ ปลาไม่เคยตายแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ พอเราเติมน้ำเข้ามาครับพอเราก็ดูระดับน้ำนะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำจะไม่เหมือนกับสีที่ แดงๆเมื่อกี้นะครับ สีน้ำจะเป็นสีน้ำธรรมชาตินะครับ การเจริญเติบโตก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ซึ่งต้องทำใจว่าเราเลี้ยงปลาเราชุดนี้ก็เราเลี้ยงมาแต่ไซส์ใบมะขามเล็กๆนะครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนสมาชิกเราไม่ได้เลี้ยงตัวที่3 บาท 4 บาทหรือ 5 บาทนะครับ มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในการให้อาหารนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะให้แบบค่อนข้างที่จะถี่นะครับ 3-4 ชั่วโมงที่ผมก็ลงมาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นวันปกติก็จะให้แค่ครั้งเดียวนะครับ คุณเมียก็จะให้แค่ครั้งเดียว ตอนนี้ผมทำโครงการใหม่ขึ้นมาโครงการหนึ่งครับ ก็คือการทำอาหารเสริมนะครับ ก็คือการเลี้ยงแหนแดงนะครับ ผมเข้าไปเห็นใน YouTube แล้วนะครับ ผมลอง ศึกษาดูแล้วมันเข้าท่าดีนะครับ เราจะได้ลดต้นทุนอาหาร ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ ทำง่ายนะครับ เรียบง่ายง่ายๆนะครับ ใช้เวลาศึกษาไม่นานนะฮะ ที่สำคัญมันขายได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่าเราเลี้ยงแหนแดงควบคู่ไปด้วยดีกว่านะครับ ผมก็อุปกรณ์ผมมีอยู่แล้วนะครับ พวกเนี้ยพวกวงบ่อพวกอะไรที่จากการเลี้ยงหอยขมนะครับ ที่มันไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูในคลิปที่ผมทำไว้นะครับ4โครงการพอเพียงที่อันไหนควรทำไม่ควรทำนะครับ ลองไปดูในช่องนะครับ แล้วจะเห็นว่าทำไมมันถึงไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ อย่างพวก liner ที่เห็นตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนผมก็จะใช้เลี้ยงปลาดุกนะครับ แต่บอกเลยว่า ไม่โอเคนะครับ ถ้าใช้พวกนี้เลี้ยงนะครับ พวกไม่ว่าจะเป็นพวก วงบ่อซีเมนต์หรืออะไรที่ไม่ใช่บ่อดินนะครับ การเลี้ยงปลาดุกเนี่ยคือมันเลี้ยงโตได้ครับ แต่มันไม่น่ากินนะฮะมันไม่น่ากินเลยบอกเลยนะครับ อันนี้ก็จะหันมาเลี้ยงแหนแดงแล้วนะครับ เป็นโครงการที่ทำขึ้นมาใหม่ ขยันทำนะครับ ผมขยันทำโครงการ แต่ว่าเวลาไม่ค่อยมีแต่อยากทำนะครับ ข้างบนก็ทำสแลนขึงไว้เนื่องจากแหนแดงบางทีมัน ไม่ต้องการแดดมากนะครับ เราต้องทำหลังคาไว้เขาด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่การเลี้ยงผมก็เอามาไว้หน้าบ้านนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่ค่อยแฉะนะครับ มันเวลาฝนตกมันจะไม่ค่อยแฉะ มันเดินได้สะดวกนะครับ มันก็จะอยู่ง่ายนะครับ สู่โซนทางด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับที่เห็นวับๆไกลๆก็คือบ่อเลี้ยงปลานิลในกระชังบกนะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นพื้นที่ลุ่มมันแฉะนะครับ ก็เลยย้ายมานะครับ ย้ายจากบ่อเลี้ยงปลานิลมาก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกบ่อนี้ขุดเองนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ขุดเล่นๆก็เป็นบ่อจริงๆนะฮะแล้วก็ใช้เลี้ยงในนี้นะครับปลาดุกเยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็โครงการ เพาะเห็ดนางฟ้านะครับ ซึ่งประสบผลสำเร็จนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำเดี๋ยวกลับมาจะทำต่อ นะครับ อันนี้ก็เตรียมมาเฉยๆนะฮะ อันนี้เข้าเฟรมมาหน่อยมะละกอของคุณเมียเยอะนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่าปลูกเล่นๆได้กินจริงๆนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับที่เข้ามาดูมาติดตามนะครับว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือนเนี่ยนะครับ มันกินได้ขายได้จริงนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าติดตามผมมาตลอดนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่เคยเอาข้อมูลที่เป็นเท็จมาลงให้ดูนะครับ กินได้ขายได้จริงนะครับ ลองเลี้ยงลองทำดูนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังมีแรงมีไฟอยู่ในตัวก็ลองหันมาทำดูนะครับ ถ้าใส่ใจจริงๆนะครับ ผมรับรองว่าประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ สำหรับประเด็นวันนี้เรื่องน้ำฝนนะครับ เรื่องฤดูฝนก็เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่าเท่าที่ผมเลี้ยงมาคือรุ่นที่1มาแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเรามีน้ำฝนในบ่อเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่าให้แช่นานเกิน1อาทิตย์นะครับ อย่างน้อยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือว่าให้เพื่อนๆสังเกตสีน้ำนะครับ สังเกตสีน้ำที่ในบ่อของเราถ้ามันเปลี่ยนสีน้ำจากสีธรรมชาติกลายเป็นสีแดง สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยว่าเห็นควรต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องรีบเปลี่ยนอย่าให้แช่นานเกินไปนะครับ บางทีมันไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องเปลี่ยนไปใน3วัน7วันนะครับ ลองสังเกตดูว่ามันจะเป็นอันตรายกับตัวปลาเราไหม นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านลองไปพิจารณาดูนะครับ เพราะถ้ามันพลาดมานะครับว่าน้ำเสียน้ำเป็นเชื้อโรคเนี่ยครับมันปลามันตายแล้วมันจะหยุดไม่อยู่นะครับ อย่างที่ผมเคยลงให้เพื่อนดูนะครับ ฉะนั้นถ้าเราป้องกันได้ก่อนเราก็ต้องควรป้องกัน ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมในช่องของพอเพียง Channel นะครับ พบกันในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ